สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 8 มีนาคมนะคะ คุณได้5ถ้วยเขาเป็น4ถ้วย วันนี้จะเป็นวันที่แบบ emotion ทั้งสองฝ่ายก็คือแบบอาจจะอ่อนไหวหวั่นไหว sensitive ทั้งคู่เลย เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่เพิ่งทะเลาะกันมานะคะ ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ตึงๆกันอยู่ต่างคนต่างงอน เขาก็เสียใจแอบไปหลบมุม คุณเองเป็นสี่ถ้วยก็หมายถึง ถ้าเขามาง้อคุณก็ยังไม่ยอมคืนดีอะเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่นะคะ ต่างคนต่างมีความรู้สึกเสียใจ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้เลยนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนถึงกับต้องเมินหน้ากันเลยนะคะ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดก็ได้ หรืออาจจะเป็นฝ่ายหนึ่งที่ตั้งใจก็ได้นะคะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่ามันจะเกิดยังไงนะคะ อย่างที่อธิบายไปแล้วเนี่ย คุณสองคนอะนะคะ ยังไงก็ยังให้โอกาสกันอยู่นะ เพราะมันมีพลังงานบวกขึ้นมานะคะ Give your relationship a chance แล้วก็ trust แปลว่า ถึงแม้วันนี้จะหนักแค่ไหนนะคะ ความรู้สึกจะหนักแค่ไหน จะรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะกลับไปคืนดีแค่ไหน แต่ในอนาคตยังไงคุณสองคนก็ยังมีความผูกพันกันนะคะ แล้วก็พร้อมจะให้โอกาสกันเสมอ เพราะว่าคุณสองคนยังมีความสัมพันธ์ที่มันซื่อสัตย์ต่อกันอยู่นั่นเองนะคะ